สองไปแล้วอือปลาอะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ยจมไปแล้วเออตัวนี้ก็ใช้เหยื่อไฮเกตน้าฉุนเองเหมือนเดิม หัวเชื้อน้าฉุนเหมือนเดิมครับ เขย่าซะหน่อยใช้ไม่เยอะนะครับขวดแค่นี้แหละขวดแค่นี้นะ ใช้ได้เป็นสิบยี่สิบครั้งอ่ะ จมลงไปหน่อยนึงเอาเลยครับปลาอะไร มีน้ำหนักไหมเอ่ย เออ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 น้ำหนักครับ อ้าวมาครับมามามา วันนี้เรามาตกปลากันที่ หมายเดิมครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นหมายนี้เรียกว่า ทุ่งใหญ่นะครับอ่างเก็บน้ำทุ่งใหญ่อ่างเก็บน้ำทุ่งพังผืดนะครับ เราก็จะมาตกซ้ำหมายเดิม หมาย อี พี ที่แล้วที่เราตกบาลานซ์แตะ วันนี้เราจะมาตกแบบไม้ตายเกาหลีครับ ก็จะตกระยะ ห้าจุดสี่ นะครับเอาที่แล้วเป็นบาลานซ์แตะเอานี้จะเป็นไม้ตายเกาหลีครับก็จะมาดูกันว่าการตกบาลานซ์แตะวันที่ลมแรงๆกับไม้ตายเกาหลีในวันที่ลมแรงลมก็เริ่มแรงเหมือนเดิมนะครับลมก็แรงเหมือนเดิม มาแล้วเริ่มเริ่มมาแล้ว อี พี ที่แล้วตกบาลานซ์แตะถอยไป ยากมากครับ การถอยยากครับลมแรงๆเพราะบาลานซ์แตะน้ำหนักไม่ค่อยมี แต่ถ้าเป็นไม้ตายเกาหลี มีน้ำหนักดีอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าอาการทุ่นจะออกมาดีเหมือนบาลานซ์แตะไหม เราก็มาดูกันครับ กับการตกแบบไม้ตายเกาหลีในวันที่ลมแรงๆระยะ ห้าจุดสี่ ครับ ระยะ ห้าจุดสี่ เป็นคันของเลโอบิซากุระโนะ ตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับสายเมนก็ใช้หกปอนด์ชิ่งหน้าหกปอนด์นะครับ เราจะไม่ใช้สายใหญ่มากครับแต่ตรงนี้จะเป็นหมายธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตกด้วยเหยื่อไฮเกรดหน้าฉุนเองครับเดี๋ยวเราไปผสมกัน เหยื่อยังไม่ได้ผสม มามาดูว่าเราผสมเหยื่อกันยังไง ช่วงแรกที่เราตกนี่ก็ จะใช้ผสมแบบฝุ่นก่อนนะครับจับจีบบีบตูดเรียกปลาเข้าฝูงก่อนถ้าปลาเข้าฝูงแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนวดนิ่มก็ได้นะครับ การตกปลาไม่มีใครผิดใครถูกครับอยู่ที่คนนั้นเข้าใจและวิธีการครับ เหยื่อก็ไม่มีเหยื่อเทพครับ มีแต่เหยื่อที่เราศรัทธาแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมายครับอยู่ที่เรา คิดค้นวิธีการใช้แค่นั้นเอง เหยื่อแต่ละค่ายมี ทุกอย่าง ที่คล้ายๆกันแต่ที่ไม่เหมือนกันคือ ส่วนผสมบางอย่าง มันต้องมีส่วนเด่นของค่ายใดค่ายหนึ่ง ยังไงก็อยากให้พี่ๆนะนะฮะลองเปิดใจ ดูกับเหยื่อไฮเกรดนะฉุนเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตกปลาดีกว่าไม่พูดมากครับ ตกปลาก็อยู่ที่ทุ่งใหญ่นี่ครับหมายสวยครับ หมายสวยกว้าง มีหลายอ่างนะครับมีทั้งคลองซอยข้างอ่างแล้วก็มีอ่างหลายๆอ่างอยู่ทางนู้น ทางนู้นก็มีข้างหลังก็มี จะมีน้ำลึกน้ำตื้นน้ำ ขุดใหม่มีหลายครับ ขายก็หลายปลาก็พอมีให้เล่น ถ้าพี่ๆนะนะท่านไหนสนใจจะมาเล่นก็เชิญนะครับอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับผมเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำทุ่งใหญ่ หรือทุ่งพังพืชนะครับสวนพฤกษศาสตร์นะครับตรงนี้คนสูบน้ำเข้านาครับน้ำก็จะลดลงละพอน้ำลดลงเดี๋ยวข่ายกระแห่ก็มาตอนนี้เราต้องรีบตกก่อนก่อนที่หมายจะแตก ไปครับ ไปดูการตกปลากันเลยเดี๋ยวผสมเหยื่อก็ก่อนนะครับผสมเหยื่อเสร็จก็จะตกกันเลย ไปครับไป มาครับ มาผสมเหยื่อกัน วันนี้ก็ใช้เหยื่อไฮเกรดน้าฉุนเองเหมือนเดิม หัวเชื้อน้าฉุนเหมือนเดิมครับ เขย่าซะหน่อยใช้ไม่เยอะนะครับขวดแค่นี้แหละขวดแค่นี้นะ ใช้ได้เป็นสิบยี่สิบครั้งอ่ะ ไม่ใช้เยอะนะครับ หัวเชื้อเราจะแรง กินแรงครับ ผมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นเดี๋ยว ถ้วยตวงหาถ้วยตวงก่อนอ่า นี่ครับถ้วยตวงหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เราจะตวงสามร้อยมิลลิลิตรนะครับ สามร้อยมิลลิลิตร อันนี้พูดถึงผมตกสามชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงสามชั่วโมงแหละเวลาว่างก็ช่วงสามโมงถึงเที่ยงเหมือนเดิม ก็ สามร้อยมิลลิลิตรแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ใส่ขนมปังเข้าไปร้อยมิลลิลิตรครับ ขนมปังสดปั่นนะครับ ก็ซื้อมา ตามร้านค้าขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปแล้วครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันก่อน ใช้เหยื่อไฮเกรดนะฉุน สามร้อยมิลลิลิตรขนมปังป่น ร้อยมิลลิลิตรครับส่วนน้ำ อันนี้เราจะตกแบบ ฝุ่นนะครับ คือเรียกปลาเข้าฝูงก่อน ผสมแบบฝุ่นก็คือถ้าเหยื่อสามร้อยมิลลิลิตรใช้น้ำร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบหรือร้อยห้าสิบก็ได้ ประมาณนี้ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็คนครับ คนไปทางเดียวหรือคนย้อนไปย้อนมาก็ได้ครับว่าแต่ให้มันผสมกัน อ้าว ลืม ลืมของเด็ดนี่ ของเด็ดนะครับ เหยาะลงไปครับ เห็นป่าวไม่รู้อ่ะ เนี่ย จะใช้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบีบก่อน เนี่ยประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยประมาณนี้แหละครับ เห็นป่าวไม่รู้เนี่ยเนี่ย หัวเชื้อเนี่ย เราใส่น้ำไปแล้ว ทีนี้ ใส่เข้าไปอีกหน่อยก็ได้ให้มันให้มันให้น้ำมันละลายกับหัวเชื้อดีๆเนี่ยครับ อ่าให้น้ำกับหัวเชื้อละลายจะใส่หน่อยเดียวพอ ตีตีตีให้มันเข้าก่อน ตีเข้ากันแล้วก็เอาเหยื่อเข้าไปคลุกเลย ทีนี้ก็คนเข้าไปใหม่ ให้หัวเชื้อกับเหยื่อให้เข้ากันปกติแล้วต้องใส่หัวเชื้อก่อนแล้วน้ำเทใส่หัวเชื้อนะครับ <laughs> ตะกี้ผมลืมลืมใส่ของดี อ่าใส่เข้าไปแล้ว อ่าเสร็จแล้ว ตกด้วยขนมปังแผ่น ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ก็แล้วแต่จะใช้ แค่นี้แหละครับ การผสมเหยื่อของไฮเกตนาฉุนเองครับกับหัวเชื้อนาฉุนเองไปเราไปตกกันดูซิว่าวันนี้ จะมีปลาอะไรเข้าเหยื่อเราบ้างมีปลาอะไรชอบเหยื่อเราและเข้าหัวเชื้อเราบ้าง มาดูกันนะครับ ไป มาครับมาหาปลาตัวแรกกันครับ กับเหยื่อไฮเกตนาฉุนเอง กับตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับ มาชมกันครับ ระยะ ห้าจุดสี่ นะครับ จะตกระยะไกลสักหน่อยครับ มาดูกันครับปลาตัวแรกของเราจะเป็นปลาอะไร ปลาอะไรจะเข้าเข้ามาสนใจเหยื่อเราบ้าง นี่นี่นี่ตกไปแล้วโอ้ ตัวแรกมาแล้ว เป็นปลาหมอตะกับครับตัวนี้ตัวสวยครับปลาหมอตะกับตัวสวยขอตักก่อนเดี๋ยวตัวแรกหลุดเดี๋ยวตัวแรกหลุดตักก่อนตัวสวยครับตัวสวย นี่ มาแล้วมาแล้วปลาหมอตะกับ ตัวแรกครับปลาหมาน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  มาแล้วครับปลาตัวแรกของเราเป็นปลาหมอตะกรับนะครับ ใสสวยๆครับนี่ฝ่ามือผมมือผมนะครับ กับปลาหมอตะกรับตัวใหญ่นะครับตัวสวยประมาณเจ็ดตัวโลแปดตัวโล เอากับเหยื่อไฮเกตนาฉุนเองครับผมหมายแรกก็เอาเลย มามาดูปลาตัวต่อไปกันเลย กับเหยื่อไฮเกตนาฉุนเอง กับหัวเชื้อนาฉุนนะครับ มาชมกันเลยนะครับตัวต่อไปดูซิว่าวันนี้จะเจอตัวตึงมือไหม ลมกำลังดีๆครับวันนี้ เป็นอะไรที่ว่าตกปลาเข้าแน่ๆถ้าลมพัดพัดอย่างนี้ แต่ว่าจะได้กี่ตัวแค่นั้นเองมาดูกันครับ ไปไปดูตัวต่อไปกันไป มาครับมาครับมาครับมาชมกันต่อครับผมตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับ ระยะ ห้าจุดสี่ ครับผม ต้องระยะไกลๆสักหน่อยนะครับ การสูบขึ้นก็จะยากๆสักหน่อย เรามีอาการแล้วครับ เอาไงเอาไง ทำท่าต่อไปนิดๆนะครับ แย่เขาหรือเปล่า แย่ไว้ก่อนครับ ไอ้เกาหลีทุ่นอย่าขยับ จมลงไปหน่อยนึงเอาเลยครับปลาอะไร มีน้ำหนักไหมเอ่ย เออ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 น้ำหนักครับ โอ้ปลาอะไรเนาะ ปลานิลครับปลานิล มาแล้วตัวที่เราตามหา ตัวที่เราตามหามาแล้ว อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ นี่ตัวที่เราตามหามาแล้วครับ มาให้ที่ตักได้ดีๆ ปุ๊บนี่แน่ โอ้สวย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  อันนี้สวยๆครับโอ้ โอ้โหเลย กินแล้วเมียดมากครับ ปุ๋ย แล้วออกไง ส่งก่อน ครับนี่โบโบมาแล้ว สายโบนะครับโอ้ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก เลยครับเหยื่อตัวนี้ป่านี้ก็ชอบนะครับ ป่านี้ชอบอยู่นะครับเข้าอยู่แสดงว่าผ่านอยู่นะครับ วันนี้ตกแบบไม้ตายเกาหลีครับ หมายนี่หมายสวยครับหมายทุ่งใหญ่เดี๋ยวเก็บปลาก่อน ปลามันจะหลุด <laughs> กลัวมันหลุด นี่ได้ปลาเผาแล้วกับวันนี้อัจฉา มาครับผม มาชมผลงานของเหยื่อไฮเกตนะฉุนเองหัวเชื้อนะฉุนเองครับผม การตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับ ระยะ ห้าจุดสี่ นะครับ มาดูกันครับว่าจะเจอ ไซส์ตึงมือไหม จะได้ปะทะไหมครับวันนี้ เนี่ย เอาลงไปแล้ว วัดสิครับปลาไหล ปลาหมอตะกับครับไหลลงไป อาการของไม้ตายเกาหลีนะครับวันนี้ นี่แหละครับ ปลาหมอตะกับไซส์สวยๆนะครับ กับการตกแบบไม้ตายเกาหลี เหยื่อให้เกตน้าฉุนเองและหัวเชื้อน้าฉุนครับผมสุดยอด มาครับมาชมผลงาน เหยื่อให้เกตน้าฉุนเองหัวเชื้อน้าฉุนนะครับ กับการตก ไม้ตายเกาหลีระยะ ห้าจุดสี่ ครับผม มาชมกันครับ ลมสวยครับวันนี้ลมสวย มาดูกันครับ ปลาตัวนี้จะเป็นปลาอะไร เหยื่อตัวนี้ปลาเข้าไวเข้านานออกยากนะครับ พอได้เข้าแล้วก็ อยู่นานครับ นี่นี่มีอาการละจมลงไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับกับปลาหมอตะกับไซส์สวยๆนะครับ ราดพริกอร่อยแน่นอน หลายๆตัวนะแต่สักสิบยี่สิบตัวนะเจ้าเลยเนี่ยราดพริกโอ้ อย่าบอกใครเลยละหาปลามาทำกับข้าวครับ กับเหยื่อให้เกตน้าฉุนเองหัวเชื้อน้าฉุนครับผม นี่ เตรียมพร้อมไว้ก่อน ก็ลงไปอย่างนี้ ยังไงค่อยๆไหลจมลงไป เนี่ย เอาละ ครับ ปลาหมอตะกรับนะครับสายสวยๆนะครับ ค่อยๆไหลจมลงไป นี่แหละครับเขาละกับเหยื่อไฮเกตหน้าฉุนเอง กับหัวเชื้อหน้าฉุนนะครับ อือฮึ มีอาการนะครับ ค่อยๆซึมค่อยๆซึมเดี๋ยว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  กินเหมือนปลานิลครับตัวนี้ หาจังหวะวัดกัน ไม่มีจังหวะวัดเลย ที่วัดได้ต่อไปครึ่งข้อ กินเหมือนปลานิลจริงๆครับตัวนี้ ยังไงยังไงเล็มอยู่ครับกำลังเล็มอยู่ มีจังหวะวัดมาเนาะ ไม่ต่อก็ถอนขึ้นมาให้หน่อยก็ได้ พอเดี๋ยวก็เอาแล้วไปยังไงเลย สอกไปแล้วอือปลาอะไร โอ้ ปลากาครับนึกว่าปลานิลกิน ปลาหมอตะกับครับผมคิดว่าปลานิลตอดยังก็ปลานิลเลยอะ ตัวสวยนะครับตัวนี้ ปิดเกมครับ มาปิดเกมกันด้วยปลาหมอตะกับตัวสวยๆนะครับนี่ฝ่ามือผมดิ เห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย น่าจะเห็นนะนะ สวยครับตัวนี้ เดี๋ยวให้เกตนะฉุนเองครับ กับหัวเชื้อนะฉุนเองครับผมตกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับระยะ ห้าจุดสี่ เป็นตัวปิดเกมวันนี้ไปเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนแล้วก็มาสรุปผลงานกันครับ ไปครับไป มาครับมาสรุปผลงานกัน วันนี้เราได้สักกี่ตัวเป็นไงบ้างครับ วันนี้ วิธีการ ตกแบบ ไม้ตายเกาหลีอาการทุ่นเป็นไงบ้าง วัดตามอาการทุ่นที่เห็นเลยนะครับได้ตัวแน่ๆครับ อันไหนที่ไม่ได้ตัวผมจะไม่เอาขึ้นมาให้ดูครับจะเอาที่ว่าอาการที่ได้ตัวนะครับ ให้พี่นะเราเอาไปศึกษาดูนะครับวันนี้เราจะมาสรุปสรุปผลงานไงครับหมดเวลาแล้ว วันนี้ก็มาแต่สามโมงกว่าๆนี่ก็เที่ยงสิบเจ็ดเที่ยงสิบแปดละได้กลับบ้านละ ได้ พอช่วงบ่ายผมจะไปทำภารกิจต่อครับ มีภารกิจหลายอย่าง ช่วงบ่ายมีเวลาแค่สองสามชั่วโมงนี่ก็ได้มาตกปลาก็สบายใจละ เพราะว่าเหมือนกับการพักผ่อนแหละครับการตกปลาเหยื่อเหลือนะครับนี่ ผสมไว้สามร้อยมิลลิลิตรยังเหลืออยู่เลย เดี๋ยวโยนอ้อยไว้ โยนอ้อยไว้นี่ คราวหน้าเราจะมาตกหมายไหนก็ มาคอยติดตามชมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ช่องก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาเทสเหยื่อตกปลาไฮเกตนะฉุนเองและหัวเชื้อนะฉุนเองให้พี่ๆนะได้ดูครับมาสรุปผลงานกันเลยดีกว่า มาครับ วันนี้ได้สักกี่ตัว มีปลานินโบตัวหนึ่งครับ ปลานินโบก็ช่ว ระดับครึ่งโล หกขีดเจ็ดขีดนี่นะครับเนี่ยครับ วันนี้ครับ สามชั่วโมงสู้บาลานซ์แตะไม่ได้เลย บาลานซ์แตะวันนั้นได้เกือบสามสิบตัวอันนี้ได้สิบกว่าตัวครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับออกแบบไม้ตายเกาหลีนะครับ โอเคจะลากันด้วยการสรุปผลงานครั้งนี้เลยนะครับ ไปครับไปก่อนครับสวัสดีครับ